สวัสดีครับคุณอาซ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่โซนไหนของเขาใหญ่ครับ
วันนี้ซ่าจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ อยู่โซนคลองม่วงค่ะ
อ่าโซนนี้ก็คือขึ้น อ่าโซนนี้ก็คือขึ้นบ้านหนองหมาก
ใช่ค่ะ
ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงเล็กไซส์ประมาณสักกี่ร้อยตารางวาครับ
สองร้อยตารางวามีทั้งหมดสี่แปลงด้วยกัน
ครับ มีทั้งหมดสี่แปลงนะครับเป็นที่ดินที่อ่าไซส์เล็กนะครับแล้วก็ติดถนนสาธารณะทุกแปลงนะครับไฟฟ้าถึงนะครับประปานี่ก็ต้องเจาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคคุณอาซ่าอ่าเป็นแปลงตรงไหนครับ
อ๋อ เป็นแปลงทางด้านซ้ายมือของซ่านี้นะคะมีทั้งหมดสี่แปลงด้วยกัน
ครับ
ก็คือแบ่งเป็นแปลงละสองร้อยตารางวา มีทั้งหมดสี่แปลง
ครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ตัวที่ดินเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะมีทั้งหมดสี่แปลงแปลงละสองร้อยตารางวา นะครับ โอเคคุณอาซ่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเดินดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเราชมข้างในกันเลยนะคะ
ครับ โอเคคุณอาซ่าแปลงแรกครับ
แปลงแรกคือแปลงนี้นะคะ
อ่า
สองร้อยตารางวาแปลงนี้
สองร้อยตารางวาติดถนนทางทิศเหนือ
ใช่ค่ะทางทิศเหนือ
ประมาณยี่สิบเมตร
ยี่สิบ เมตรค่ะ
ก็คือความลึกเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสามสิบห้าเมตร
สามสิบห้า เมตรนะคะ
อ่าก็คือเป็นหมุดนี้ใช่ไหมคุณอาซ่าหมุดแรกเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ หมุดแรกคือหมุดนี้นะคะ
หมุดแรก อ่าแล้วก็
นี้แล้วก็ยิงไป ถึงหมุดนู้น
อ่าหมุดนู้นนะครับ
ก็คือหน้าเขาจะจะกว้างเนี่ย ยี่สิบ เมตร
ครับ
ค่ะ แล้วจากหมุดนู้นนะคะ ยิงไปหาหมุดนู้นอ่ะ
อ่ายิงมาหาหมุดนู้นนะครับ
ความลึกก็คือ สามสิบห้า เมตรค่ะ
สามสิบห้าเมตรเรายิงมาหมุดนี้นะครับ
ใช่
เราดูฝั่งนี้ก่อนจะได้เห็นวิวนะครับวิวก็จะเป็นวิวเขาล้อมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นวิวเขาล้อมรอบเลย
แล้ว ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกแปลงหนึ่งคือเป็นแปลงถัดไป
อีกแปลงนึงก็จะแปลงด้านหน้าติดถนนฝั่งโน้นนะคะ
อ่าติดถนนสองด้าน
อ่า ใช่ค่ะ ด้านหน้าเขาอ่ะก็จะติดถนนเนี่ย สิบแปด เมตร
ครับ
ส่วนความยาวเขาก็จะ ยี่สิบแปดเมตรค่ะ
อ่าก็คือติดถนนสองฝั่งฝั่งหนึ่งสิบแปดฝั่งหนึ่งยี่สิบแปด
อ่าค่ะ
นะครับ ก็ไอ้นั่นก็สองร้อยวาพอดี
สองร้อย ตารางวา
ครับแต่ได้ถนนสองด้าน
อ่าใช่ค่ะ
นะครับมีภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นภาพ
ค่ะ
อ่าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับคุณอาซ่าเดินครับเดินไปดูแปลงต่อไป
ค่ะ ก็ แล้วแปลงต่อไปเนี่ย ก็เป็นแปลงฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
แปลงละสองร้อยตารางวา เดี๋ยวตามข้ามาเลยนะคะ ถ้าเป็นแปลงฝั่งด้านนู้นก็จะมองเห็นวิวเขาชัดขึ้นเลยนะคะ ที่แปลงเนี่ยอาจจะต้องถมนะคะเพราะว่าเพื่อจะได้เห็นวิวที่ชัดเพิ่มขึ้น
อ่าจะต้องถมขึ้นมานิดนึง ผมมีความสูงระดับประมาณสักห้าถึงหกเมตรให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าถ้าเราสร้างบ้านเนี่ยอ่าสูงห้าถึงหกเมตรเนี่ยระดับ นี้จะได้วิวยังไงนะครับ
คือแปลงต่อไปนะคะ
อ่าอันนี้แปลงก็สองร้อยตารางวาเริ่ม
แปลงสองร้อยตารางวา
เริ่มจากหมุดนี้นะครับ
ค่ะเริ่มจากหมุดนี้นะคะ
แล้วก็ยิงไปหาหมุดนู้นนะครับ
หาหมุดนู้นเลยนะคะ
โอเค
ค่ะหน้ากว้างเขาจะกว้าง สิบหกจุดห้า เมตรนะคะ
ครับส่วนความลึกล่ะครับ
ส่วนความลึกเนี่ย สี่สิบเก้า เมตรค่ะ
ประมาณสี่สิบเก้าเมตรนะครับ
ค่ะแล้วแล้วแปลงต่อไปคือแปลงสุดท้ายที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ครับ
ค่ะอันก็สองร้อยตารางวาเหมือนกัน
ครับ
ส่วนแปลงนู้นนะคะด้านหน้าติดถนนเนี่ย สิบหก เมตรค่ะความลึกก็ สี่สิบเก้า เมตรนะคะ
อ่าก็คือฝั่งทางนี้ก็จะมีสองแปลงนะครับ
ค่ะ
แปลงแรกเนี่ยก็คือแปลงซ้ายอ่าแปลงขวามือคุณซ่า
ค่ะ
นะอันนี้หน้ากว้างประมาณสัก สิบหกจุดห้า ลึกประมาณสักสามสิบเก้านะครับแล้วก็แปลงสุดท้ายเนี่ยอยู่มุมแปลงพอดีอันนี้หน้ากว้างสิบหกลึกสามสิบเก้านะครับ วิวที่เราเห็นจะได้วิวประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราขึ้นบ้านสองชั้นนะระยะเทควิวประมาณสัก ห้าถึงหก เมตรเนี่ยวิวก็จะสวยยิ่งขึ้นนะครับ คุณซ่าเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งของถนน
ใช่เดี๋ยวดูฝั่งถนนกันนะคะส่วนแปลงนี้ความสูงระดับน้ำทะเลเขาค่อนข้างที่จะสูงมากสูงจากระดับน้ำทะเลน่ะห้าร้อยหนึ่งเมตรเลยนะคะ
ดูครับ อ่าครับผมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ กังวลเรื่องน้ำท่วมนะครับที่กรุงเทพ
ค่ะ
แปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับไซส์เล็กซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับ เอาไว้ เป็นเอาไว้เกษียณเป็นบ้านสวนก็ได้
บ้าน สวน
นะครับหรือเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับซึ่งระดับความสูง ห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยในเขาใหญ่ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของถนนนะครับคุณซ่า
ได้เดี๋ยวตามภาพมานะคะ
ครับ มาดูฝั่ง หน้าแปลงนะครับ อันนี้คือแปลงแรกนะครับคุณซ่า
ใช่ค่ะนี่คือเป็นแปลงแรกนะคะ
เอ่อหน้ากว้างประมาณสักยี่สิบ
อ่าใช่ยี่สิบค่ะ
ก็จากหมุดไหนถึงหมุดไหนครับ
วัดจากตรงนี้นะคะ
อ่ะหมุดนี้นะครับหมุดนี้ตรงต้นอ่ามะขามนี่นะครับ แล้วก็ยาวไปหาหมุดที่อยู่ด้านหลังคุณซ่า นะ สองร้อยตารางวานะครับหน้ากว้างประมาณสักยี่สิบลึกประมาณสักสามสิบห้า นะครับ
คือนี่คือแปลงแรก
ครับ
ถนนก็ได้ถนนตรงนี้คือติดถนนสาธารณะแต่ว่ายังเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะ
ครับ ระยะทางลูกรังจากถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะครับ เราวิ่งตรงมาจาก ถนนเส้นเส้นหลักเข้ามาเนี่ยสามศูนย์หกศูนย์เข้ามาก็จะเป็นถนนลาดยางตลอด แต่ระยะสุดท้าย ประมาณสักห้าร้อยเมตรสุดท้ายจะเป็นยังเป็นถนนลูกรังอยู่ นะไฟฟ้าพร้อม
นะคะพร้อม
อ่ะคุณทราบอีกแปลงหนึ่ง
อันนี้คือเป็นแปลงที่สองนะคะคือแปลงนี้สองร้อยตารางวา
อ่าติดถนนสองด้าน
ใช่ค่ะถนนสองด้านหน้ากว้างเขาสิบแปดเมตรค่ะ
อ่าฝั่งนี้สิบแปดนะครับอ่ะคุณทราบเดินเลยครับ
ค่ะ
ติดถนนสองด้านอีกฝั่งหนึ่งประมาณ ยี่สิบแปดเมตรใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ เป็นแปลงที่สองนะคะ
อ่า
สองร้อยตารางวา
แปลง
จากนู้นนะคะ
อ่าถึงหมุดนู้นนะครับ
บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ค่ะ
อ่ะ
ใกล้แหล่ง
อ่าหมุดของแปลงที่สองคือหมุดนั้นนะครับคุณอาซ่า แล้วก็ยิงไปหาหมุดนู้นใช่ไหมครับหมุดตรงกลาง ครับ แล้วก็ยิงมาหาหมุดนี้นะครับด้านข้างนี้นะ สองร้อยตารางวาเช่นกันนะครับติดถนนสองด้าน อีกสองแปลงสุดท้าย
แปลงแปลงต่อไปนะคะ แปลงที่สามก็คือจากหมุดนี้นะคะ แปลงที่สาม สองร้อยตารางวาจากหมุดนี้ถึงหมุดนู้นนะคะ
อ่าอันนี้หน้ากว้าง
อ่าหน้ากว้างสิบหกจุดห้า
สิบหกจุดห้า แล้วแปลงสุดท้ายแล้วครับคุณอาซ่า
อ่าแปลงสุดท้ายเนี่ยก็หน้ากว้าง สิบหก เมตรค่ะ
ครับแล้วความลึกเท่าไหร่นะครับ
ความลึกเนี่ย สี่สิบเก้าเหมือนกัน
สี่สิบเก้านะครับก็ลึกเท่ากันนะครับเป็นระยะ
สองแปลงเลยเท่ากันค่ะ
โดยประมาณนะครับเป็นระยะโดยประมาณอาจจะคลาดเคลื่อนเมตรสองเมตรนะครับแต่ก็ทุกแปลงก็ เชฟที่ดินค่อนข้างสวยนะครับ โอเคคุณอาซ่าเราไปสรุปให้คุณผู้ชมฟังครับ
เดี๋ยวซ่าก็จะสรุปให้ฟังนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมดสี่แปลงด้วยกันแบ่งออกเป็น สองร้อย ตารางวานะคะ ขายในตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท ซึ่งที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่องนะคะ เขาอยู่ในหมู่บ้านหนองหมากค่ะ
ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลน่ะ ห้าร้อยหนึ่ง เมตรเลยนะคะซึ่งสูงมาก
ครับ ถ้าเราวิ่งออกไปเส้นหลักเนี่ยเส้น
สามศูนย์หกศูนย์
อ่ะ ครับ
ห่างจากเส้น สามศูนย์หกศูนย์ น่ะ เข้ามาที่ เจ็ดจุดห้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ
เจ็ดจุดห้า กิโลใช่ไหมครับไปอบตคลองม่วงเท่าไหร่ครับ
ใช่ อบต.คลองม่วง เก้า กิโลค่ะ
แล้วก็อ่าไทยาม่าครับ
ทายาม่า สิบจุดห้า กิโลค่ะ
แล้วถ้าเราวิ่งไปไมโอโซนล่ะครับ
และถ้าเราวิ่งไปไมโอโซนเนี่ย สิบสาม กิโลเท่านั้นเองนะคะ
สิบสามกิโลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ห่างจากถนนมิตรภาพเส้นหลักของอ่าที่วิ่งเข้ากรุงเทพนี่ประมาณกี่กิโลครับ
ยี่สิบแปด กิโลค่ะ
แล้วตัวเมืองปากช่องโรงพยาบาลล่ะครับ
สามสิบ กิโลเท่านั้นเองก็คือขับรถ
ประมาณสักสาม
สามสิบ นาที
ประมาณสักสามสิบนาทีถึงนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับแปลงนี้มีทั้งหมดสี่แปลงแปลงละสองร้อยตารางวา
สี่แปลง ค่ะ
เปิดมาในราคาตารางวาละ สี่พันห้าร้อย บาท
ค่ะ
ก็ต่อแปลงก็อยู่ประมาณสัก เก้าแสน บาท
อ่าใช่ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ผมแปะ ไอ ดี ไลน์คุณอาซ่าไว้ลองติดต่อทีมงานเราเข้ามา
ค่ะ ซาก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อีพีนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย